ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานเรียงหินเทาแปะผนังนะครับ ก็ที่สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะครับ นครนายกนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ วันที่ 19 เดือน 9 68 นะครับ ก็มาดูความคืบหน้านะครับ ของการแปะ หินนะครับ ผนังนะครับ ก็หน้างานนะครับ ก็จะอยู่ ในร่มส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ฝนฟ้าตกก็ทำได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะแปะผนังอยู่ที่ 7 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันทุกวันนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ